เงินเพชรน้ำเงินเจริญเงิน โอ้วางซ้ายครับ เน้นในอีกแล้วครับทั้งคู่นี่รู้สึกว่าจะถนัดในเพลงเข่า ตีเข้าไปครับ ยังขึ้นคอไม่ได้ฮะต่างฝ่ายต่างกอดล็อกคนละข้างสูงกว่าครับ ทางด้านก้องสุรินทร์ ก็เลยกอดแล้วก็ขย่มลงมา สูงต่ำดำขาวไม่ใช่ประเด็นครับมวยไทยคู่นี้112 ปอนด์เท่ากัน
ตีเข่าขวานะครับก้องสุรินทร์ครับมาแล้วก็เจริญเงินก็ตีเข่าซ้ายครับกรรมการพิเชษฐ์แยกออกมาครับ สนุกนะครับเนี่ยครับ3 ยกที่ผ่านมาเรียกว่าออกอาวุธกันตลอดครับจังหวะต่อยหมัดได้ลุ้นได้เชียร์ครับก้องสุรินทร์ต่อยคืนบ้างครับแล้วก็ควบในครับควบในตีเข่าขวาครับเข่าซ้ายโต้มาครับเจริญเงินก้องสุรินทร์ไปซ้ายครับกรรมการแยก
โอ้เกมมาเร่งฮะเปิดเอายก โอ้โหเจริญเงินเน้นหมัดนะครับโอ้ต่อยได้ด้วยนะครับหน้าหงายเหมือนกันครับทางด้านก้องสุรินทร์เข้าสุ่ม4สุ่ม5นี่โดนหมัดดักหมัดบวกโอ้เอาแล้วครับวงในของก้องสุรินทร์ต้องถึงตัวครับ ได้เปรียบช่วงชก อยู่วงในครับอยู่นอกนี่โดนหมัดเลยครับ
โอ้โหออกหมัดได้น่ากลัวนะครับเจริญเงินครับเนี่ยครับ
ดีแล้วเริ่มจับได้วางซ้ายครับโอ้เด้ บวกหมัด กึ่งศอกกึ่งหมัดของเจริญเงินทีบโอ้แล้วก็โจรเข่าชาร์จเข้าไปโอ้โห เอาแล้วครับจากสารพีเชียงใหม่โชว์แล้วครับ
ตีเข่าซ้ายนะครับเจริญเงินครับขอไปครับก้องสุรินทร์ครับ ร่างกายต้องเกินร้อยนะครับเพราะว่ามวยออกอาวุธกันทุกยกตีเข่าซ้ายทุกยกมีความหมายตีเข่าขวาคืนพลิกมาหาเหลี่ยมตีเข่าขวาเจอซ้ายโต้จากเจริญเงินก้องสุรินทร์ขวาครับ ขวามาและขวาไปอีกทีหนึ่ง
เอาวัดกันแล้วครับมาชกที่ลุมพินีนี่ให้มาชกนะครับไม่ได้ให้มาเต้นฉะนั้นนี่ครับเจาะยางและกอดข้างบนแต่ว่าดูครับต่างกอดคนละ ข้าง อุ้มเลยครับก้องสุรินทร์ แต่ว่า เจริญเงินก็ตีสู้แล้วครับ ตีเหน็บทั้งคู่แยกแล้วครับกรรมการพิเชษ
โอ้ยหมัดขวาอีกแล้วนะครับโอ้โหเต็มกระโดงคางครับเนี่ยครับหมัดขวาซ้ายขวา อ้าวถึงตัวครับก้องสุรินทร์ครับแม่นอกนี่ก็เสียวหมัดครับแต่ในก็ตีเข่าได้ครับอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันใหม่
ครับยกที่4ครับคู่ที่1เปิดหัว ถอนน้ำไทยคีโอเกียรติเพชร เข้าสตาร์ทต้นน้ำยก4คล้องเลยตีคนละแบบตียังไม่ได้ฮะตีเหน็บอยู่ วงในนี่กันให้ดีซ้ายของก้องสุรินทร์มาคืนซ้ายของเจริญเงิน เป็นธรรมชาติของมวยประเภท รูปร่างประเภทอย่างก้องยังเจริญเงินเนี่ย มีพรสวรรค์ในเรื่องของพลังกำปั้นต่อยหมัด นี่ครับวงในยังไม่ได้ทั้งคู่
ถีบขวานะครับโอ้หมัดขวาของเจริญเงินใหม่แล้วนะครับพยายามงัดศอกสู้นะครับก้องสุรินทร์ครับ ในตีเข่าซ้ายครับ ก็พยายามโต้ครับซ้ายมาของก้องสุรินทร์เจอเข่าซ้ายของเจริญเงินครับก้องสุรินทร์ยัดเข่าขวาสับศอกขวาไม่โดน
โอ้โหศอกซ้ายศอกขวา เอาละครับเป็นการแก้เข่าของก้องสุรินทร์เจริญเงิน ไม่ถอยแล้วครับซ้ายมาสับศอกคืนครับเจริญเงิน ไม่หนีในก็สู้แล้วครับวงในนี่ได้เปรียบรูปร่างของทางด้านก้องสุรินทร์ ยึดโอ้โหหมัดซ้ายครับ ทางด้านเจริญเงินนี่ฮะมีหมัดมากดดันตอนนี้ถีบแล้วครับ ถีบแล้วครับหยุดไม่ได้โดนอีกแล้วครับก้องสุรินทร์โอ้น้ำกระจายแล้วเติมแข้งซ้ายหมัดซ้ายเติมเข้ามาเป็นชุดเอาลงปุ่มใต้ปีกกรรมการแยกครับ ช็อตนี้ครับ
แทงเข่าขวานะครับโอ้ยศอกครับ ศอกซ้ายคืนครับ พยายามจะไล่แขนเอาไว้ศอกซ้ายครับ ถีบขวาครับแม่มุ่งมั่นตั้งใจดีเหลือเกินครับเจริญเงินครับเอาหมัดขวาไม่โดนแต่ว่า เสียหลักเสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยมลูกกำนันไปเล็กน้อยแทงเข่าซ้ายครับก้องสุรินทร์ กรรมการพิเชษแยกออกมา
นี่แหละครับมวยไทยไก่เดือย เกมเร่งของทั้งคู่อีกยกหนึ่งก้องสุรินทร์พยายามหัวซ้าย จังหวะของเจริญเงินนี่ยกเอาพักให้น้ำด่วนเลยครับยกที่สี่ มวยจากจังหวัดสุรินทร์กางเกงสีแดงน้ำเงินจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก้องสุรินทร์กับทางด้านเจริญเงิน เข้าไปกอดในครับ นี่วงในนี่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ ไม่เห็นเนื้อ กรรมการแยกครับสิบเอกพิเชษ เป็นกรรมการดาวรุ่งครับ ขึ้นมาทำหน้าที่คู่แรก
พยายามดักถีบเอาไว้นะครับก้องสุรินทร์ครับเอาเตะซ้ายครับเจริญเงินก็เตะซ้ายก็สู้ได้ดีมากๆนะครับวันนี้เจริญเงินโดนซ้ายเอาหน้าหงายอีกแล้วนะครับโดนหมัดครับ พยายามจะเร่งนะครับเจริญเงินศอกขวาครับโอ้ยปักศอกครับแสกหน้าไปเลยครับ
ความพยายามดี หัวใจดี ดูครับลูกล็อก เสียเปรียบช่วงแต่ก็ สู้เข่าด้วยครับ
ของลุมพินีที่ทำหน้าที่ได้ดีทีเดียวครับเอ้า มาพยายามขึ้นมานะครับแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรนะครับ โอ้โห ตีเข่าครับ เข่าขวาไป มาพูดไม่ทันขาดคำนะครับ จังหวะลูกเมื่อสักครู่นี่มาก็มีเสียงกดดันจากแฟนมวยท้อนะครับท้อเอาไว้ให้ลิงถือครับไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะโดนหมัดซ้ายอีกแล้วนะครับ
โดนอีกแล้วครับ
โอ้แกต่อยแม่นนะครับเจริญเงินครับพยายามจะเติมด้วยกำปั้นซ้ายอีกทีนึงถัก
นี่ฮะ ความขยันครับใช้เวลาคุ้มจริงๆครับเจริญเงินบุรณามวยไทย ก็ อุณหภูมิทำท่าจะร้อนแล้วคุณป๋อง
โอ้
มันร้อนแล้วนะครับอย่างนี้
ใช่ครับ แล้วก็ ระฆังมาครับ
จบแล้วครับดีฮะทางด้านเจริญเงิน ลงก้มกราบวัย17 ปีวัย16 กับ 17 ครับ
ครับ
ก้องสุรินทร์นะเป็นพี่ฮะ17 ปีแกอ่อนกว่ากันปีเดียวครับ ก็ต้องเก็บคะแนนนะครับที่นี่เก็บคะแนนทุกยกครับยก5ก็ต้องเก็บ
ครับ สุภาพวัชรินทร์แล้วก็มา จบที่บุญพาปรากฏผลนะครับ แล้วก็จะนำคะแนนทั้งหมดนะครับไปบวกเพิ่มนะครับจากที่เก็บมา4ยกเอายก5ไปบวกเพิ่มให้กับประธานเทคนิคก็คือกรรมการธนงผู้พาณิชย์
ครับ
นักชกมุมแดงครับก้องสุรินทร์ สจ.เล็กเมืองนนท์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน เจริญเงินบุญล้านนามวยไทยยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาดูคู่2ครับ